วัสดีครับ channel tiewpaiyai วันนี้พามาเที่ยว จังหวัดศรีสะเกษครับ เราพักที่ Gallery Design โรงแรม ไปดูอาหารเช้าดีกว่าอาหารเช้าเปิดตั้งแต่6 โมง โอ้โห วันนี้มีอะไรนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็อาหาร section ก็ธรรมดาครับ ก็มีให้เลือก กินได้ทั่วไปเลย กำลังมาครับข้าวผัด อันนี้ก็ ไส้กรอกหมูแฮม แปว ไข่ดาวกำลังมาครับ แล้วก็โอ้ยมีหมูผัดพริก กับผัด อะไรอย่างก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นต้มยำครับ นี่ควันฉุยเหรอ ร้อนร้อนร้อน อันนี้กำลังมารอเดี๋ยว แล้วก็จะมี section ไข่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นน้ำกินนะครับ อร่อยไหมครับเฮีย อ๋อปิ้งเองทำไม่เป็นเหรอ
เจ๋งดี เออเพิ่งเคยทำ แต่ได้ละได้ละ
ไม่ที่บ้านไม่มีเล่นเหรอ
ไม่มีเล่น
จริงดิ
จริง
อันนี้แหละทำหลอกเด็กทำกับข้าวให้เด็กเลย
นะ
ใช่ครับ
เออเจ๋งดีอ่ะ
station ไข่อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟ
ดีกว่า
กาแฟตู้กาแฟชอบชอบชอบ ด้านนี้ก็จะเป็นสลัดนะครับสลัด อันนี้ก็เป็นน้ำสลัดมีอะไรบ้างล่ะดูเอา dressing สองอย่างพอแล้วครับ เชิญนะครับ ทำเป็นยังครับตกลง
ได้ละได้ละอันนี้เดี๋ยวกิน นมน้ำตาล แทนเลย
เขามีแต่เนยนมน้ำตาล โอ้ยเชย ห้องก็ประมาณ50ท่านได้ครับ เล็กๆ ไม่เล็กนะ50เนี่ย50ท่านได้ไหม50นะ โต๊ะละ10 10 10 50ประมาณ
ดีน้ำส้มดี
เขาบอกน้ำส้มอร่อย โอเคครับ หมดแล้วครับรีวิว